วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบในสวนสาธารณะทุ่งนาเชย นัทและคิวจะเป็นคนแอบ ผมเป็นคนหา มีเพียง 15 นาทีในการหา เรามาดูกันว่านัทและคิวจะรอดหรือไม่
กว้างมาก
ได้ดีก่อนแล้ว
เอาตรงเนี้ยนะ
อันนี้ก็ผ่านเวลามา5 นาทีแล้ว คิดว่าจะง่ายสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Max Dechochai ผมแล้วก็อยู่กับพี่นัทแล้วก็คิวอันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนาเชยนี่ทุกคนเห็นไหมเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบพี่นัทกับคิวแอบ
ใช่มีเวลาทั้งหมด
10 นาทีในการแอบ
ใช่คนซ่อนนะ2 คน
ใช่
ผมกับคิวส่วนแม็กมีเวลา15 นาที
ในการหาโอเคทุกคนพร้อมยังเริ่มยัง
ใช่ พร้อม
โอเคเดี๋ยวจับเวลาต้นเดี๋ยวผมเดินออกมาข้างหน้าเดี๋ยวให้สองคนนั้นไปแอบกันผมจับเวลาแล้ว10
พร้อม
นาทีในการแอบไม่รู้ว่าเขาจะแอบตรงไหนกันผมว่าผมจะตั้งใจหาผมไม่ได้หาข้างในสุดนู่นเลย แถวนู่นอ่ะข้างในสุด เดี๋ยวรอให้เขาแอบกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันดีกว่า
จับเวลาแล้วเราจับเวลาแล้วตอนนี้
จับเวลาแล้ว10 นาที
เราไปซ่อนตรงไหนดีทุกคน
จะเอาตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนก็ได้ที่มันหายากๆอ่ะ
โอ้โห เดินอ้อมไปทางขวาก่อนไหม
อุ้ยหัวเข่ายิ่งไม่ดีอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้
ไป นำไปก่อนเลย
ลืมไปโทรศัพท์ยิน เร็วเดี๋ยวปัญหาเห็นแล้วก็
แหม10 นาทีกี่นาทีแล้วอ่ะ
อยู่ดีตอนนี้9 นาที
ซ่อนตรงไหน ตรงเนี้ยนะ เจอนี่โดนหาคู่เลยเนี่ยเอาตรงนี้ยิงดิแล้วข้างหลังไหม
ไม่เอาตรงนี้ไม่ง่ายเกิน
ห้ามอะไรนะห้ามซ่อนในห้องน้ำใช่ไหม
ซ่อนในห้องน้ำ ซ่อนในพุ่มไม้จะติดไหม
ซ่อนตรงนี้ไหมตามพุ่มนี้ไหม
โหตลกคนนี่ไม่ใช่หนอน
ลงไปนอนนั่งเลย
โอ้โห
บอกเลยคัน
เหม็นเขียวดิ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 นาทีแล้วทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะวางแผนในการหากันผมว่าผมจะหาข้างในสุดก่อนแล้วค่อยไล่มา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 จนถึง ตรงพื้นที่ตรงที่เราถ่ายกัน
ก็เดี๋ยวเราจะนั่งไงดินั่งนู้นนะตรงดิ
ตรงนั้นนะ หาเจอได้นะ
ขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้ว
นี่นะทุกคนน้องมันพูดเองนะขี้เกียจ ไป
แล้วตอนไหนดีอ่ะ
ข้างในนู่นก็ได้นั่นน่ะ
ไปก็ได้ปะ
เอ้า
เดินไปสิ
อย่างวะ
ยังไม่ทันได้เริ่มหาก็ทะเลาะกันแล้ว ยังไม่ทันได้เริ่มซ่อนกันเรื่องเลย
ทะเลาะเพราะหาที่กันเนี่ยแหละทุกคนทางดีๆมีก็ไม่เดินด้วยนะ
เอ้าก็อยากเดินลัดตรงเนี้ยทำไมอ่ะ ก็โทรศัพท์โยนตกน้ำหาย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โยนไปแล้วแค่นั้นอ่ะพูดเลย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 
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเขาน่าจะแอบแยกหรือแอบคู่ก็ไม่รู้อะถ้าแอบแยกก็ หายากหน่อยแต่ถ้าแอบคู่ก็ แจ็คพอตเจอก็เจอเลยสองคนเกมจบไป เดี๋ยวตอนนี้นั่งรอเวลาอีก3 นาทีทุกคนเดี๋ยวก็จะได้หาแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันดีกว่าแอบกันถึงไหนแล้ว
ไหนมุมไหน
ได้ดีก่อนแล้ว
เอาตรงเนี้ยนะ
ก้มหัวลงหน่อยสิเราก็ไม่เคยเห็นได้หรอกเนาะ
เบาๆเขานอนอยู่ ตรงนู้นจะได้มีที่นั่งด้วยจะได้ไม่กวนเขา
นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้
ไปดีป่ะ อุ้ย มีหลุมเยอะจังวะ
ตกหลุมไม่ช่วยนะ
เขาก็ไม่ดีใช่ไหม
ของก็ไม่ดีวะ
ได้
เหลือเวลา2 ทีค่ะที่เขาถึง ตามนี้นะ ตรงนี้เลยอ่ะ
ฮะ
โดดเด่นกันก็
เด่นตรงไหน
ฝั่งนี้ก็ตรงนี้วะ
แม็กเดินมาคงไม่เห็นหรอกมั้ง
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นนะแต่เห็นคิวคนแรกเหลือเวลา
กี่ทีทุกคน
อีก11 วิในการที่จะหาสิ
10 6เห็นนะ ไม่เห็นนะเห็นนี่
เห็นแล้ว จ้ะ
เริ่ม
ตอนนี้เราก็ครบเวลา10 นาทีแล้วในการแอบ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มหากันดีกว่า15 นาทีในการหา เดี๋ยวขอจับเวลากันทุกคนจับเวลาแล้ว เราจะค่อยๆหาจากข้างในนู่นก่อน ข้างในสุด แล้วเราก็ค่อยหาตรงนี้สวนสาธารณะทุ่งนาเชย คนก็เงียบเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะมาหาข้างในนู่นก่อน ตรงข้างหลังมันจะมีแถวห้องน้ำออกกำลังกายอยู่
เนี่ยดูดิน้องว่างจัดอะนั่งเล่น TikTok คอยแล้ว
ฝากรอ
<sighs> รอต่อไปทุกคนภาวนารออย่างเดียว
นี่เขานั่งคนเดียว มาเนี่ย
ยังไม่มาหรอก
โอ้ยไม่มาหรอกอีกแล้วนะ
นั่งคอยต่อไป
เหนื่อยเมื่อกี้วิ่งมา มันดูเหมือนง่ายแล้วทุกคนนะ แต่มัน กว้างมาก เห็นปะ มีที่แอบเยอะมาก ตามพุ่มมุงพุ่มไม้อะ เดี๋ยวเราไปหาข้างหลังกัน ข้างหลังนู่นอะ แล้วเราก็ค่อยไล่มา เหนื่อยเหนื่อย ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยล้า
เดี๋ยวขอหากันทุกคน
ซ่อนแอบก็งี้นะทุกคนมันใหญ่นะ หานาน
อันนี้ก็ผ่านเวลามา5 นาทีแล้ว คิดว่าจะง่าย โอ้ยพื้นที่มันกว้างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปถ่ายเนี่ย เดี๋ยว หา เดี๋ยว เหนื่อย เดี๋ยว เดี๋ยวเหมือนจะเจอ มันจะเจอ เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว
วิ่งไปไกล เจอแล้วทุกคน
อยู่ตรงนู้นก็ทำไมไม่มีบอกที่พี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เจอแล้วทุกคน
ไอเราก็ว่าไปดูตรงนู้นก็ทำไมไม่มีผ่านไปดูดิ
โอ้สะดุ้งเลยตอนคิวสกิดอ่ะ ก็จะชวนไปกินขนมตรงนู้น คิวสกิดที่
ไม่ได้สังเกตตอนแรกก็จะหานู้นก่อน
ไอ้ทำไมเราไม่อยู่ตรงนี้วะ
ตอนแรกผมเห็นนู่น ไหนไหม
ฮะ
คิดต้องหัวคน
ไหน
ตรงหมวกอะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดินมา
กี่นาทีนะหากี่นาที
6 นาที
6 นาทีโอ้เหลือเลย
เหนื่อยทุกคน ผมจะวิ่งมานู่นคิดว่าจะเจอ
เออจะไปหาตรงสนามเด็กเล่นใช่ไหม
ใช่ ไม่เจอ
นี่คนนี้รู้ไหมตอนแรกจะซ่อนตรงไหน
เข้ามา
เก้าอี้
เก้าอี้เหรอ
ไม่ตอนแรกมีอยู่สองที่ที่จะซ่อนคือตรงนู้นกับตรงเก้าอี้ตรงนี้แล้วตรงนี้ เฮ้ยเอาตรงนี้ก็ได้วะ
ตรงนี้มัน
เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย
มุมอับไงคนเดินมาไม่เห็นนะใช่ปะล่ะ
ตกใจหมด
ตอนแรกก็เดินมองอะผ่านๆไม่เห็น ดีก็เลยเดินไปนู่น
คิวสะกิดแม่งปุ๊บโอ้หันไปมองโอ้ไม่ทันแล้ว
คิดว่านั่น อุตส่าห์นั่น5 ทีแล้วคิดหายังหาไม่เจอ
เหรอ
เลยเดินไปนู่น ก็ว่าจะกลับไปหาตรงนู้นอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
หาแบบดีๆแล้วค่อยเดินมา อีกรอบหนึ่ง
แต่กำลังชวนไอ้คิวกินเขาจะไปกินขนมตรงนู้นเลย
โอเคทุกคน คลิปนี้ผมก็เป็นคนชนะในการหา เหนื่อยจริง
เนี่ยว่างจัดอ่ะมันนั่งดู TikTok อ่ะ
ใช่เหรอ ดีนี่ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละสนุกสนุก โอเค
แต่เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริง
ดูดิเหงื่อซกเลยดูดิ
ใช่เหรอคิดว่าจะหาไม่เจอ
คนแอบและแอบสบายใจ
ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย คลิปหน้าให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมา
โอเคครับ
โอเค
คอมเมนต์เลย
ทุกคน
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย